วันนี้ วันเสาร์ที่ 24 พฤษภาคม 2568 เราจะมาดูดวงแรปเปอร์ เจ้าชะตาเนี่ยดิถีเนี่ยเป็นตัวเกิง เกิดในฤดูชิวจี ธาตุที่โดดเด่นคือธาตุทองรองลงมาคือธาตุน้ำ เจ้าชะตาเป็นน้ำ ก็ถือว่าโอเค นะครับโอเค แต่ไฟเป็นทรัพย์สมบัติ ไฟไม่ได้อยู่ในโปรแกรมของเจ้าชะตา เพราะฉะนั้นต้องเหนื่อยในการหาเรามาดูว่า ดวงนี้เนี่ย จากอายุ 39 ถึงอายุ 49 ปี 49 ถึง 58 ไฟทั้งนั้นเลยเมื่อเมียไฟมาเสงเป็นไฟ เจ้าชะตาจะต้องเข้าไปจัดการกับมันแล้วเป็นไฟเป็นทรัพย์สมบัติด้วยดีด้วย แต่ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเรามาดูดวงนี้ ดีด้วยแต่ว่าเหนื่อยมากๆเรามาดู 3ได้มหาอุดอยู่ที่ภพ แสดงว่าชีวิตที่เป็นอยู่เนี่ย เร็ว 9อยู่ที่วิญญาณภพศิลปินโดยตรงเลย เรามาดู2ตัวนี้ก็จะพอรู้แล้วว่าแรปเปอร์อาชีพนี้เป็นอาชีพของเจ้าชะตาแล้ว ย้ำครั้งที่3ภูโตมฤตยูอยู่ที่ผัสสะอันนี้ชัดเจนเข้าไปใหญ่ 5 6 ตัวนี้สำคัญเลย5เป็นดาวกุศลกรรมได้นิดแปลว่า5ไม่ช่วยเลย6เป็นดาวกิเลส6ก็ดันไม่ช่วยอีก ทั้ง2ตัวไม่ช่วยหมดแล้วจะเอายังไงเรามาดู3ภพที่อยู่หาเงินได้8ชาติก็เป็นเกษตรหาเงินได้หาเงินได้ดี ลองคิดดูว่ามีเงิน แต่ไม่สามารถสนับสนองกิเลสที่ตัวเองมีอยู่ แล้วทางพุทธศาสนาหรือทางศาสนาก็ไม่สามารถเข้าไปได้ ต้องเป็นศาสนาคริสต์เลยนะของเมืองนอกศาสนาไทยก็เป็นพุทธแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ย้ำนะครับ เงินมี แต่ศาสนาไม่สามารถช่วยได้แล้วกิเลสก็ไม่สามารถปลดปล่อยได้ไม่รู้จะเอาเงินทำยังไงกับมัน แรปเปอร์ชื่อดังต้องระวัง เมื่อไหร่ฉลูเจอจอ เจอมะแม่กลายเป็นดิน แล้วดินก็ล้อมตัวเจ้าชะตาเรียบร้อยครับ